อันนี้ชอบมากเลยอาจารย์
ครับ
เขาถามว่าที่เราชอบพูดติดปากกันประจำประจำน่ะถ้ารู้อย่างนี้นะไม่ทำหรอก
อืม
หรือแบบว่า รู้แบบถ้ารู้แบบนั้นก็ดีสิ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องมันเกิดไปแล้ว
ถ้ารู้แบบเนี้ย ฉันควรจะทำถ้าฉันทำแบบนี้มันก็น่าจะเป็นแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อ่า คือไอ้คำพูดแบบเนี้ยที่เราพูดกันอยู่เป็นประจำเนี่ยในเชิงของหลักการเนี่ย ขอบเขตมันแค่ไหน
ครับ คืออย่างนี้ ถ้าเราพูดในลักษณะที่เรารู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึก ไม่พอใจ
อืม
จากสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว จากการกระทำของเราเนี่ย มันแปลว่าเรากำลัง มีปฏิกิริยาเชิงลบกับ สิ่งที่เป็นกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺตะอาลา
กระดอกกระดัดไหม อืม
เข้าใจนะ
ครับ
แต่ถ้า เราพูดในลักษณะที่ เพื่อเป็นการกระตุ้นที่จะไม่ให้เราพลาดในเรื่องของความดีที่เรา
อืม
จะได้ไม่พลาดจากที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
อันนี้ในคำอธิบายหะดีษเนี่ยเขาบอกว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้พูดเพราะเสียใจหรือว่าโกรธจากกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ที่มีต่อเรา
อืม
อันเนี้ยก็ยังพอทำเนาแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ ความสมควรเนี่ยก็ไม่ควร เพราะว่าในเมื่อมันสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอัลลอฮ์รู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรา
ครับ
หรือว่ามันทำให้เกิดบทเรียนสำหรับเราซึ่งมันมีพื้นฐานหะดีษ
อ๋อ
อันเนี้ยมันมีพื้นฐานหะดีษ เราได้ยินใช่ไหมครับที่บอกว่า นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลมุมินุลกอวี
ครับ
ค็อยรุน วะอะฮับบุอิลัลลอฮ์มินัลมุมินิดดะอีฟวะฟีกุลลินค็อยรุนนบีพูดอย่างนี้
อืม
นบีบอกว่ามุมินที่แข็งแกร่ง ย่อม มีความประเสริฐหรือดีกว่าเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮฺตะอาลามากกว่า มุมินที่อ่อนแอ
อืม
ตรงนี้หยุดแค่นี้ก่อน
หยุดก่อนนะ
ทีนี้ ไอ้คำว่าแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเนี่ย มันดูที่ไหน
โอ้โห
คือถ้าเรา เอาเรื่องสุขภาพมาเป็นหลักเนี่ย บางทีคนแต่ละคนมีสุขภาพไม่เท่ากันนะ
อืม
แล้ว อัลลอฮ์ให้คนคนหนึ่งมีสุขภาพแข็งแรงกำยำล่ำสัน กับอีกคนหนึ่งป่วยมาตั้งแต่เล็ก
ออดออดแอดแอด
ถ้าเราเอาดูจากเผินๆเนี่ยแปลว่าไอ้คนแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเป็นที่รักของอัลลอฮ์มากกว่า
อืม
คนอ่อนแองั้นเหรอ
ครับ
เวลาไปดูคำอธิบายเนี่ย เขาบอกว่าไอ้คำว่ากอวี มันผูกพันกับมุมินหรืออีมาน
อืม
แปลว่าสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้เนี่ยนอกจากร่างกายที่แข็งแรงแล้วมันหมายถึงตัวชี้วัดว่าจะเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮฺตะอาลาและประเสริฐยิ่งนะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยไม่ใช่สภาพร่างกายอย่างเดียว
อืม
แต่มันคืออีหม่านที่แข็งแกร่ง
ครับ
มันคือบุคคลที่มีอีหม่านที่แข็งแกร่งเป็นที่รักยิ่ง เป็นคนที่มีความประเสริฐและเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮฺตะอาลามากกว่า บุคคลที่มีอีหม่านที่อ่อนแอ
อืม
แต่ทั้งคู่ยังมีอีหม่านเห็นไหม
ครับ
ถึงบอกว่าฟีกุลลินคอยในทั้งหมดน่ะถือเป็นความดีแหละ แต่ถ้าเปรียบเทียบกันฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มองที่ สรีระอย่างเดียว ไอ้ความแข็งแกร่งเนี่ย ถึงแม้ว่าองค์ประกอบของมันคือความแข็งแกร่งทางร่างกายด้วยแต่ในใจหลักของมันของเรื่องดังกล่าวของหะดีษบทเนี่ย
อืม ครับ
หมายถึงมุมินอัลกอวีไอ้ อัลกอวีอัลอีมาน
อืม
หมายถึงคนที่จะเป็นที่รักยิ่งนะอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยก็คือคนที่มีอีมานที่แข็งแกร่งเป็นที่รักยิ่งต่ออัลลอฮฺตะอาลามากกว่าคนที่มีอีมานที่อ่อนแอ
อืม
เพราะถ้าจะเอาร่างกายเนี่ยบางคนสุขภาพไม่เท่ากันนะคุณเอม
ครับ ช่วงนี้อาจารย์มิน ลงสุญูดไม่ค่อยได้นะขาเข่าเข่า
<laughs> เริ่มดีแล้วฮะเริ่มดีแล้ว <laughs> ไปเตะบอลกันเด็กคือเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งรู้ไหมผมไปศึกษาแล้วไปดูคือถ้าเรามองจากคำว่ามุมินที่แข็งแกร่งเนี่ย
<laughs> ว่า
คนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์มากกว่าคนที่สุขภาพอ่อนแองั้นเหรอ
อืมมันไม่ใช่
ไม่ใช่ ตรงนี้อยู่ที่เรื่องของอีมาน <coughs> ทางด้านความแข็งแกร่งร่างกายนั้นเป็นองค์ประกอบ แต่ว่าใจหลักมันคือ ความแข็งแกร่งแห่งอีมาน ที่จะเป็นที่รักยิ่งเป็นบุคคลที่มีความประเสริฐกว่าเพราะโดยร่างกายแล้วมนุษย์
อืม
อัลลอฮ์สร้างมามนุษย์จากความอ่อนแอมาสู่ความแข็งแกร่งแล้วกลับไปสู่ความอ่อนแอ
ไม่เท่ากัน อืม
เกิดมานะครับตอนแรกก็เป็นเด็กมาสู่วัยหนุ่มสาวหลังจากนั้นก็กลับไปสู่ความแก่ชรา
ชรา
มันเป็นไปตามสังขาร
ครับ
ฉะนั้นแปลว่าคนหนุ่มที่แข็งแรงเนี่ย เป็นที่รักของอัลลอฮ์มากกว่า คนที่อ่อนแอ
ไม่ใช่
ซึ่งถ้ามองในประเด็นนี้มันก็ดูในนัยยะของมันยังไม่ครอบคลุม
อืม
ทีนี้อันนี้คือประการที่หนึ่งแต่นี้ที่ผมจะบอกต่อไปคืออิฮริสอะลามายัมฟะอุ เนี่ยเอาหะดีษบทนี้มาแล้วก็คุยต่อเลยแล้วกัน
ครับ
ให้อะไรครับให้พยายามกระทำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับท่าน
อืม
มายัมฟะอุ อะไรที่เป็นประโยชน์ แน่นอนที่สุดนะประโยชน์ในด้านในศาสนาเนี่ย คงไม่ได้หมายถึง การประโยชน์ที่เป็นเอารัดเอาเปรียบประโยชน์ที่เป็นการซอเลมแต่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นในดุนยาและอาคิเราะห์
ครับ
ประโยชน์ที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราที่แท้จริงคืออะไรคือประโยชน์ที่เราได้รับผลจากการกระทำในโลกอาคิเราะห์
อืม อืม
จริงไหม
การช่วยเหลือคนอื่น
ใช่ อะไรที่เป็นคุณค่าแห่งชีวิตของเราที่เราควรจะต้องกระทำเนี่ยบอกว่าจงส่งเสริมจงกระตุ้นกัน
อืม
มายามเฝ้า วัสตาอินบิลลาห์ พอเวลาส่งเสริมกระตุ้นกันในเรื่องของการทำในสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์และ ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลา
ครับ
วัสตาอินบิลลาห์ นี่เอาไปใช้ในการทำงานได้เลยนะ
อืม
หะดีษบทนี้เอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เลย เราจะต้อง พยายามที่จะทำในสิ่งที่อะไรครับในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเราวันนี้เราถามตัวเองไหมว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราในฐานะผู้ศรัทธา อะไรบ้าง ถ้าหากว่าสิ่งนั้นทำไปแล้วมันทำให้ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราไม่ว่าจะเป็นในดุนยาหรืออาคิเราะห์เนี่ย มันขาดหายไป เราจะต้อง ไม่ทำสิ่งนั้น
ครับ
ต่อมาเมื่อเราทำแล้วว่ามันเป็นประโยชน์สิ่งนั้นเป็นประโยชน์กับเราจริงๆและเป็นประโยชน์ในด้านศาสนาด้วยนะ
ครับ
ในการดำเนินชีวิตในฐานะเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย ไม่ใช่ทำอย่างเดียววัสตาอินบิลละ
อืม
จงขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลาคุณจะเก่งแค่ไหนจะสามารถแค่ไหนถ้าอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือจบ คนนี้ว่าจริงไหม
จริง
เราจะพยายามแค่ไหนเราจะเก่งแค่ไหนเราจะกระตือรือร้นแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียบร้อย เรียบร้อย ฉะนั้น ความพยายามผูกพันอยู่กับการขอความช่วยเหลือนี่เป็นสบับเป็นสาเหตุเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ
อืม
ต่อมาพูดอีกเวลาตะยัส อย่าเกียจค้าน
ครับ
เห็นไหม ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ และอย่าเกียจค้าน อย่าเป็นคนเกียจค้านอย่าเป็นคนที่จับจดอย่าเป็นคนที่ ไม่ยอมทำอะไร อย่าเกียจค้านในทุกๆเรื่อง รวมไปถึงเรื่องการต่ออาการภักดีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่าเกียจค้านในเรื่องการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าเกียจค้าน อย่าเป็นคนเกียจค้านบางคนจะขอจากอัลลอฮ์นี่ ยังขี้เกียจเลย
อืม
ไม่รู้จะขออะไรครับบอก เหมือนในดุนยาเนี่ยมีหมดแล้วบอก คือผมพยายามจะบอกว่าเวลาจะขอดุอาเนี่ยไม่ต้องฝากคนอื่นขอ เพราะคนอื่นเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร
อืมใช่
จริงไหม งั้นเวลาขอนะขอเอง
ครับ
เพราะเราขอเองเรารู้ว่าเรากำลังต้องการอะไร เราบอกอาจารย์นาอีมช่วยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ฉันด้วยขออะไรอ่ะ
อืม
เอาละในบางเรื่องที่ขอเช่นขอให้ หายป่วยขอให้ ส่วนเสริมอย่างนี้ได้
อืม
แต่อย่าเอาเป็นหลักเพราะเราเองเป็นบุคคลที่สามารถที่จะขอต่ออัลเลาะห์ได้ ตรงเนี้ยสำคัญมาก ให้เป็นคนขยัน เป็นคนที่ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์และอย่าอะไรอย่าเกียจค้านลาตะยาสตัวเนี้ยอย่าเกียจค้าน
อืม
ประเด็นอยู่ตรงนี้วะอินอาซอบะกะชัยอุน และถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ประสบกับเจ้า ฟาลาตะกุลนี่ไง มีสิ่งใดก็ตามที่มาประสบกับเจ้า เจ้าอย่าได้พูด เราอันนีฟาอันตุ
อืม
กานะ กาซาวะกาซา หากฉันทำมันก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ภาษาแบบนี้ อ๋อเหรอฉันน่าจะทำแบบนั้นนะ
อืม
ฉันไม่น่าทำแบบนี้นะ วะอินอาซอบะกะชัยคือเราพูดสิ่งนี้หลังจากที่อะไรรู้ไหมหลังจากที่สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ เกิดแล้ว อืม
คือเราไม่ต้องไปย้อนแล้ว ฟาลาตะกุลเราอันนีฟะอันตุกานะกะซาวะกะซา ไม่ต้องพูดประโยคแบบนี้ละ ฉันน่าจะทำแบบนั้นนะฉันไม่น่าทำแบบนี้นะ พูดในลักษณะที่เสียใจหรือว่าไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
อันนี้คือนัยยะของมัน
ในยากของการไม่พอใจนะ
ใช่นัยยะของการไม่พอใจ
ครับ
ทีนี้ เพราะอะไร ให้กล่าวแต่ว่าให้กล่าวว่ากุล กอดารุลลอฮ์วะมาชะฟะอัน
อืม
อะไรที่เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยนะครับวะมาชะฟะสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ก็เกิดขึ้น
อืม
ฟาอินนะเราเพราะไอ้คำว่าเราเนี่ยหากว่าเนี่ย ตับตะฮูอามัลชัยฏอน
อืม
มันจะเปิดไปสู่งานของชัยฏอนแหละ มันจะแวบเข้ามา
ครับ
ชัยฏอนมันก็จะแวบเข้ามา แล้วมันก็จะอะไร มันก็จะทำให้เรานั้น ไขว้เขว แล้วก็ให้รู้สึกว่า
อืม
สิ่งนั้นมันไม่ควรเกิดขึ้นกับเรานะ
อืม
มันไม่ควรเกิดขึ้นเราไม่ควรจะทำแบบนั้นนะ มันกลายเป็นว่าการที่เรายอมรับในสิ่งที่เป็นมาชีอะติลละห์ในสิ่งที่เป็น อะไรครับพระประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาในการที่จะให้ประสบกับเราเนี่ยแปลว่าเราปฏิเสธสิ่งนั้น
ครับ
เพราะว่าถ้าพระองค์ประสงค์อะไรสิ่งนั้นก็เกิดอ่ะ
อืม
มันเป็นมาชีอะติลละห์มันเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยให้เรายอมรับ ในสิ่งนี้อย่าไปพูดประโยคนี้เพราะว่าอะไรก็ตามที่พระองค์ประสงค์เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไง แปลว่าถ้าพระองค์ไม่ประสงค์อ่ะให้มนุษย์ทั้งโลกพยายามมันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้
อืม
เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่เราสมควรจะพูด ไม่ควรจะเป็นประโยคลักษณะอย่างนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่า เราเก็บเอาสิ่งที่เป็นบทเรียนจากการกระทำที่แล้วเนี่ยมาแก้ไขดีกว่า
อืม
เพราะการที่เราไปนั่งพร่ำบ่นพูดอย่างเงี้ยถามว่ามันให้อะไรเราไหมไม่ได้แก้ปัญหาอะไรกับเรา
ไม่ได้ กลับไปแก้อะไรก็ไม่ได้
เหมือนกับคนที่มานั่งพร่ำบ่นว่าฉันไม่น่าเป็นอย่างนั้นเลยฉันแต่ไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
คนบางคนบอกว่าโอ้ยรู้งี้ซื้อหวยเธอก็ดีถูกอันนี้สองเด้งเลย <laughs> อันนี้สองเด้งเลย
นะอันนี้หนักเลย รู้งี้ฉันทำอย่างนี้ดีกว่า
รู้งี้นะหรอเมื่อกี้ไปซื้อไอ้นี่ไว้ก็ดีเนี่ยเพราะว่ามันราคามัน
ใช่
ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ กลายเป็นไม่เขาเรียกว่าอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ตอนต้นอาจารย์บอกว่าหนึ่ง ถ้าไปพูดแล้วเป็นการที่จะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยกับสิ่งนั้นเป็นการตัดพ้ออันเนี้ยมีความผิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดในเชิงของลักษณะว่าเป็นการพูดและเสียดายที่มันเป็นการที่เราพลาดในเรื่องของการทำความดีนั่นอีกประเด็นหนึ่ง อันนี้ประเด็นหนึ่งให้พี่น้องได้เข้าใจ
คือเพื่อที่เราจะได้มาปรับปรุงแก้ไขแต่ไม่ได้พูดแบบเสียใจหรือว่าไม่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ใช่ อันนี้มันจะไปพ่วงเรื่องของกอดอกอดัดของอัลลอฮ์
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องฉะนั้นในหะดีษบทเนี่ย นะครับจึงบอกว่าไอ้คำพูดลักษณะที่เสียใจหรือว่าไม่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น ลักษณะนี้มุฮัรรอม เป็นคำพูดที่ต้องห้าม
ครับ
วะลายะยูซูลิลอินซานอายะกูละ ไม่อนุญาตให้พูดประโยคนี้เราฟาอันตุกาซาลากานะกาซาหากฉันทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดฉันทำแล้วมันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ ฉันไม่ควรทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคือไปพูดในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย
อืม
นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า มนุษย์เนี่ย เมื่อเขาทำสิ่งใดแล้วเนี่ยเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดจากอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ
คือผลมันจะเป็นยังไงก็ตามแต่ นั่นแปลว่าเป็นการกำหนดของอัลเลาะห์เพราะฟาอินนะฮูมาชาอัลลอฮ์กาน อะไรที่พระองค์ประสงค์มันจะเกิดขึ้น
อืม
วะมาลัมยะชะลัมยะกุน อะไรที่พระองค์ไม่ประสงค์สิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายใจ และมันทำให้เราเพื่อที่จะคือคำพูดที่เป็นที่ต้องห้ามเนี่ยคือการพูดตัดพ้อ
อืม
ตัด
ตัดพ้อเนี่ยไม่ควรเลย
ไม่ควร แล้วหนึ่งมันจะสร้างความเสียใจให้กับเรามันจะทำลายสิ่งที่เป็นอะไรครับความเชื่อมั่นที่เรามีต่ออัลลอฮฺตะอาลา
อืม
ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกอฎอวัลกอดัร การกำหนดสภาวะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น
อืม
ตรงนี้เนี่ยนะครับจึงบอกว่าในกรณีอย่างนี้ การที่เราใช้คำว่า อะไรครับ เราหากอย่างนั้นหากอย่างนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่มันจะอะไรครับที่มันจะเกิดขึ้น
อาจารย์บอกว่ามันจะเป็นช่องในการที่จะเปิดทางให้กับชัยฏอน
ใช่ใช่ มันเป็นช่องเนี่ยฟาอินนะเราตัฟตะฮูอามัลชัยฏอนไง
อืม
เฉพาะไอ้คำว่าเราเนี่ยแหละมันเปิดเข้าไปสู่
มันก็จะกลับไปที่คำถามเลยนะ
ถูกต้อง ทีนี้เวลาเป็นอย่างนี้เนี่ยสำหรับเราในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยคือหะดีษวันนี้เป็นหะดีษที่ผมชอบมากนะ ที่บอกเอฮะดิษอาลามายัมฟะอุกเนี่ยที่บอกว่า จงพยายามทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์
ครับ
ไอ้คำว่าคุณประโยชน์ในที่นี้เนี่ยแน่นอนที่สุดครับสำหรับผู้ศรัทธา ไม่มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตเรามากไปกว่า ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย
อืม
เราทำอะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์แห่งดุนยา แล้วเป็นประโยชน์ที่มันไม่ขัดต่อหลักการของศาสนาเป็นประโยชน์ที่ทำให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเรา
ครับ
เราจะต้องทำสิ่งนั้น
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณอิมเพราะชีวิตของเราเนี่ย คือเราไม่รู้หรอกว่าคนแต่ละคนเนี่ยจะมีชีวิตเหลืออีกคนละเท่าไหร่ เราไม่มีใครรู้เลยวันนี้ยังคุยดีๆพรุ่งนี้อาจจะ ถึงอายันแล้วก็ได้ บนความไม่รู้อย่างนี้เนี่ย วันนี้เราต้องถามตัวเองว่าแล้วอะไรแหละมันคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราณวันนี้ ทำสิ่งนั้น
อืม
ทำสิ่งนั้น ผม ทำรายการ ถ้อยคำรำลึกเนี่ยมีคำพูด นะฮะของสลัฟอยู่ที่บอกว่าการซิกรุลลอฮ์เนี่ย เป็นชีฟา
อืม
การรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยมันเป็นยา
ครับ
ที่มันจะบำบัดรักษา แต่ซิกรุนนัสดะ แต่การคิดถึงการพูดถึงมนุษย์ <coughs> มันเป็นโรค
อืม
โอ้โหดูสิ แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราจะ ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สิ่งที่เราจะต้อง คิดถึงอยู่ตลอดเวลาและรำลึกถึงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เพราะเป็นชิฟะ เพราะการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาเป็นชิฟะ
ครับ
เป็นชิฟะ ลิลกัลบ เป็นยารักษาหัวใจ และเป็นดาวะลิลอัมรอด มันเป็นยารักษา อาการป่วยไข้ด้วย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
อืม
ซิกรุลลอฮ์ กุรอานเรารู้แล้วว่าเป็นชิฟะอีกอย่างหนึ่งคือการซิกรุลลอฮ์ แต่เรากลับข้างกันนะ เรารำลึกถึงอัลลอฮ์น้อยแต่เราไปคิดถึงไอ้คนนั้นไอ้คนนี้ไอ้คนนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้
อืม
ทั้งที่ นั่นน่ะนำมาสู่โรค นำมาสู่โรค
อิจฉา
อ้าวจริงไหมล่ะ
อืม
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็ต้องทบทวนว่าแล้ว อะไรมันเป็นสิ่งที่มายามเฝ้า อะไรมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อเราพยายามแล้วทำแล้วข้อที่สองพี่น้อง หะดีษบทนี้ดีมาก ท่านอย่าลืมในการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เพราะถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เนี่ย มันแปลว่าเราเก่งแล้ว เราสามารถแล้ว เราเจ๋งแล้วว่าอย่างนั้น
ครับ
ในที่สุดเนี่ยเราก็จบ วัสอินบิลลาห์ ขอแล้วขอแล้วเสร็จแล้ววะลาตะอยัสอย่าเกียจคร้าน โอ้โห
อืม
คือถ้าเราทำอย่างนี้ได้ในชีวิตของเราในทุกเรื่องนะ อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
เรื่องที่เราทำจะเป็นเรื่องที่ดี หนึ่งเราเลือกแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ
สองขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้เรานั้นได้สำฤทธิ์ผลในการกระทำสาม ต้องเป็นคนที่ ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด
อืม
เป็นคนที่ไม่เกียจค้านต่ออะไรต่อการทำ
สม่ำเสมอ
ต้องเป็นคนสม่ำเสมอ
อืม
ไม่เกียจคร้านไม่เลาะแหละจริงจังทุ่มเท
ครับ
ลาตะยัส วะลาตักซัล อย่าได้กัซัลแปลว่าเกียจค้าน ฉะนั้นถ้าเราเอาตรงเนี้ย ไปใช้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนนะ
อืม
เราเป็นนักเรียนก็เอาสูตรนี้ไปใช้เป็นครูก็เอาวิธีนี้ไปใช้เป็นนักธุรกิจจะเป็นใครก็ตามแต่เอาสิ่งนี้ไปเนี่ยมาชาอัลลอฮ์
ครับ
เพราะนี่คือหะดีษของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเรา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอืม
อันนี้เป็นเครื่องมือสำคัญเลย นะครับและที่สำคัญคือเราเป็นคนที่เชื่อมั่นในอะไรครับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
เรารู้ว่าพระเจ้าเรา เป็นผู้ที่ใจบุญ เป็นผู้ที่ร่ำรวย
ครับ
และเป็นผู้ที่พร้อมจะช่วยเหลือเราตลอดเวลา ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ ทำไมพระองค์ไม่ช่วย
อืม
ปัญหาอยู่ที่เราอะทำตัว ของเราอย่างไรที่จะทำให้พระองค์ให้การช่วยเหลือเมตตาเรา
อืม
ปัญหาเราอยู่ตรงนั้นต่างหาก
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้อินชาอัลลอฮ์ครับผมเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาและเราจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮ์ให้ความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเรา
ครับ